สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับเพจร้านนัส Saranrom ของสะสมนะครับ ซื้อขายเหรียญนะครับ ถ้าทางช่อง YouTube ก็นี่เลยครับ Saranrom Coin Channel นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ นักสะสมรุ่นใหม่ๆ แล้วก็รุ่นเก่าๆด้วยนะครับ ผมจะมาแนะนำให้รู้จักสังเกตเหรียญที่เราใช้กันอยู่ในทุกๆวันนี่แหละครับ บางเหรียญผลิตน้อย ก็มีมูลค่าเป็นที่ต้องการของนักสะสมนะครับ ก็วันนี้ก็มาดูกันเลยนะครับว่าผมนำเสนออะไรนะครับ นี่นะครับวันนี้นะครับ 10 20 30 40 50 60 61 บาทนะครับ ชุดนี้ เดี๋ยวอุปกรณ์หายนี่นะครับ มูลค่าเหรียญ หน้าเหรียญนะครับ61 บาท แต่ว่ารับเงินไป 1,000 บาทนะครับ ชุดนี้เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่า มีอะไรกันบ้างนะครับ ที่ว่าเนี่ย10 บาท 6 เหรียญเหรียญบาท 1 เหรียญนี่นะครับ มูลค่า 61 บาท แลกกับเงิน 1,000 บาท น่าสนใจนะครับ มาดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ 2 เหรียญแรกนี่ครับเป็นเหรียญวาระนะครับ เหรียญวาระจะมีทั้งหมด 61 แบบ 61 วาระนะครับ บางวาระเป็นที่ต้องการของนักสะสมนะครับ เนื่องจากผลิตน้อยแล้วก็ได้รับความนิยมนะครับ 2 เหรียญนี้นะครับ อันนี้ผมรับซื้ออยู่เหรียญละ100นะครับ สภาพผ่านการใช้งาน ย้ำนะครับ สภาพผ่านการใช้งานเหรียญละ100นะครับ นี่นะครับ นี่อันนี้ก็200ละ แล้วก็ อันนี้นะครับเหรียญ10 บาท 3 เหรียญอีก3 เหรียญอันนี้เหรียญ10 ปี41นะครับ รับซื้อ 50-70 บาทนะครับ ย้ำนะครับเหรียญ10 ปี41 50-70 บาทนะครับ อันนี้3 เหรียญ3 เหรียญเหมามา200นะครับ ราคาซื้อบางทีบางครั้งนะครับ อาจจะไม่สูงนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าผมเหมือนที่เคยบอกมาผมซื้อมาขายไปนะครับ สไตล์พ่อค้านะครับ ราคาอยู่ที่ความพอใจของทั้งสองฝ่ายนะครับ ซื้อขายผมเสนอราคาไปแล้วก็ถ้าเพื่อนๆ พอใจที่จะขายในราคานี้ก็โอเค ซื้อขายกัน แต่ว่าสำหรับบางท่านถ้าคิดว่าราคาซื้อถูกหรือว่าราคาต้องสูงกว่านี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เก็บไว้ก่อนนะครับ ขอชี้แจงไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ การแบบ ลักษณะการซื้อการขายของผมนะครับ ขอไม่ขอดราม่าหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็มาดู ถ้าคิดว่าซื้อถูกก็มาดูเป็นความรู้ ก็แล้วกันนะครับ นี่มาดูกันต่อนะครับ นี่เหรียญ1 บาท นี่นะครับ สภาพผ่านการใช้งานนะครับ ปี 2529 นะครับ ดูที่พศอย่างเดียวนะครับ อันนี้เหรียญละ200ครับ นี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้นี่ เพื่อนๆอาจจะเห็นในคลิปบ้างแล้วนะครับ เหรียญลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้ ปั๊มเคลื่อนนะครับ แล้วก็ลักษณะของไส้นี่นะครับ การล้นของขอบมาด้านใน ตัวนี้มีราคานะครับ เหรียญนี้ผมซื้อมา400นะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆจดจำลักษณะเหรียญที่มีราคาไว้นะครับ เป็นยังไงนะครับ เหมือนที่ส่งให้ผมดูอะ เคลื่อนน้อยๆแบบเล็กๆแบบ นิดมากเลยอะ อันนั้นผมไม่ได้รับซื้อนะครับ เพื่อนๆคงต้องส่งไปให้กับทาง เหมือนกับบาง channel เขาทำรับซื้ออยู่ก็ อาจจะต้องส่งไปตีราคากับอีก channel หนึ่งนะครับผมจะรับซื้อแต่หลักๆตัวนี้นะครับที่ได้รับความนิยม ในกลุ่มนักสะสมแล้วก็เน้นขายได้อย่างรวดเร็วนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวมาทวนกันอีกครั้งนะครับ อันนี้400บวก3เหรียญ นี่เดี๋ยวคำนวณให้ดูว่าได้ 1,000 ยังไงนะครับ61 บาทเหรียญนี้นะครับปั๊มเคลื่อนไส้เลื่อนนะครับดูลักษณะการล้นนะครับล้นเข้ามาด้านใน นี่นะครับสีเงินล้นมาด้านในนะครับขอบนิกเกิลเนี่ยครับขอบนอกล้นมาด้านในแบบนี้ นะครับ ราคาขึ้นอยู่กับลักษณะการล้นเข้ามานะครับอันนี้ ผมซื้อมา400นะครับเหรียญนี้ นี่แล้วก็ เหรียญ10ปี41รับซื้อ 50 ถึง 70 บาทนะครับ ผมซื้อราคานี้นะครับ50 ถึง 70 บาทนะครับ อันนี้3เหรียญ200เหมามา เป็นเท่าไหร่ละ600อันนี้เหรียญ วาระต่างๆนะครับจะมีราคาอยู่แค่บางวาระนะครับ61แบบ61วาระ2วาระนี้ซื้ออยู่เหรียญละ100นะครับ หลังครุฑกับเอเปก เหรียญละ100 200เป็น4 6 8 800แล้วก็นี่1 บาทปี29อันนี้บล็อกช่อฟ้าสั้นนะครับซื้ออยู่เหรียญละ200นะครับเพื่อนๆอันนี้ลักษณะขอบบินมาด้วยแต่ก็ผมก็ไม่ซีเรียสนะครับเพราะว่าผมก็เอาไปส่งให้ลูกค้า ไม่เกิน250 บาทนะครับตัวนี้ ซื้อมาขายไปนะครับผมเน้นขายเร็ว ขายลูกค้าผมส่วนใหญ่ก็คือ พ่อค้าแม่ค้าในกลุ่ม Facebook นะครับซึ่งผมขายให้เขาเขาก็ไปขายต่อได้อีกทีนึงนะครับ ลักษณะของผมจะเป็นอย่างนี้นะครับซื้อมาขายไปนะครับสำหรับบางท่านก็ ที่บอกว่าซื้อถูกจังเลยก็อยากให้เข้าใจนะครับว่าผมทำในลักษณะแบบนี้นะครับคอนเซปต์ของผมนะครับก็ มาแนะนำให้เพื่อนๆดูนะครับเป็นเทคนิคเป็นตัวอย่างเผื่อจะนำไปใช้ ในการหารายได้เสริมของเพื่อนๆหรือว่านักสะสมรุ่นใหม่ๆนะครับว่า ดูแนวทางผมก็ได้นะครับผมแนวทางค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ นี่นะครับ สภาพผ่านการใช้งานบล็อกช่อฟ้าสั้นแต่ถ้าบล็อกช่อฟ้ายาวอีกบล็อกหนึ่งผมจะซื้อเริ่มต้นที่500 บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่แน่ใจส่งรูปมาให้ผมดูก่อนก็ได้เดี๋ยวผมดูบล็อกให้นะครับนี่นะครับก็นำมาฝากนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับ เหรียญหมุนเวียนที่เราใช้อยู่ กันทุกๆวันนะครับแค่เพื่อนๆมีความรู้ ว่าเหรียญตัวไหนผลิตน้อย เหรียญตัวไหนมีราคาลักษณะของเหรียญแบบไหนที่ได้รับความนิยมนะครับเพื่อนๆมีความรู้ตรงนี้แล้วเวลาเพื่อนๆจะใช้จ่ายเพื่อนๆก็สังเกตก่อนจะจ่ายเงินไปดูสักนิดนึงพลิกเหรียญดู ว่าเป็นพศที่ ผมประกาศรับซื้อหรือเปล่านะครับถ้าใช่ก็เก็บไว้ไม่ต้องใช้เพราะว่าอะไรมันเพิ่มมูลค่า ให้กับเพื่อนๆได้นะครับ อาจจะไม่สูงมากแต่ก็ พอใช้ได้อยู่นะครับจาก61 บาทตัวนี้นะครับ เพิ่มเป็น 1,000 บาท ก็ ผมว่าโอเคเลยถ้ามีเยอะๆก็ถึงขั้นรวยได้เลยนะครับเก็บเหรียญตัวนี้นะครับแนะนำนิดนึงสำหรับท่านที่มีธุรกิจหยอดเหรียญตู้เติมเงินหรือว่าท่านที่ทำร้านค้าร้านขายของชำนะครับ ท่านมีโอกาส ที่จะพบเจอสูงกว่าคนทั่วไปธรรมดานะครับเพื่อนๆ มาศึกษาตรงนี้ด้วยกันนะครับแล้วก็ เอาไปสังเกตก่อนใช้ นี่นะครับเพื่อนๆก็เจอผมพูดได้ยังไงผมเนี่ยเจอบ่อยเพราะผมทำตู้เติมเงินออนไลน์ผมเช็คเหรียญตลอดนะครับ ก่อนที่จะเอาไปแลกเหรียญ ผมเช็คปีพศนะครับ นี่นะครับเพิ่มมูลค่าให้ผมได้ หลายเท่าเลยนะครับ นี่นะครับก็ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับมารีวิวให้ดูนะครับว่าเหรียญ ประเภทไหนกลุ่มไหนแบบไหนมีราคานะครับ น่าเก็บ น่าสะสมนะครับ นี่นะครับ100 100 200 3เหรียญนี้200อันนี้400นะครับเหรียญตัวเนี้ย ราคาจะขึ้นอยู่กับลักษณะการล้นนะครับเพื่อนๆผมเคยทำคลิปไว้แล้วก็ไม่อธิบายซ้ำนะครับเพื่อนๆไปหาคลิปย้อนดูของผมได้นะครับนี่นะครับ ชุดนี้นะครับ61 บาท แลกกับเงิน 1,000 ไม่ได้โอเวอร์เลยนะครับอันนี้คือเรื่องจริงนะครับสำหรับท่านที่ไม่รู้เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ ซื้อจริงๆนะครับเพื่อนๆเพิ่มมูลค่าจริงๆนะครับ ไม่ควรปล่อยโอกาสให้หลุดลอยไปนะครับยังไงเหรียญเราก็ใช้อยู่แล้วนะครับแค่เพิ่มความสังเกต นิดนึงนะครับแล้วก็เพิ่มความรู้ มาดูคลิปของผมเนี่ย ผมจะแนะนำเทคนิคให้ นะครับแบ่งปันความรู้กันครับเจอ ถึงไม่ขายก็ไม่เป็นไรผมอยากให้เพื่อนๆมีความรู้แล้วก็ได้ไปเก็บตัวนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นประโยชน์จริงๆครับ ก็อย่าลืมนะครับ ขอจบไว้เพียงแค่นี้ดีกว่าเดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับอ้อลืมบอกนะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะส่งเหรียญมาขายนะครับนี่นะครับแอดไลน์ ID 0954124443 นะครับส่งรูปเหรียญมาสอบถามราคาได้นะครับ ทางช่องของผมผมจะแจ้งราคา ให้เพื่อนๆทราบนะครับแต่ว่าย้ำนิดนึงขอให้ส่งรูปเหรียญเฉพาะที่ผมรับซื้อนะครับ ถ้าส่งแบบอย่างอื่นมา ที่ไม่ได้ประกาศอ่ะผมไม่ได้รับซื้อผมต้อง ขออภัยไว้ตรงนี้เลยนะครับเพราะว่าผมเน้นรับเหรียญตามที่ผมประกาศเท่านั้นนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะมานำเสนอในครั้งต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ